ครับคือ 985/986 ขบวนส่งพัสดุสินค้าด่วน รถ GA
721นะครับ
ใช่ 985/986 ครับผม เป็นขบวนรถปูน ใช่ เยี่ยม 985/986 ต่อมาก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ จะเป็น 721เยี่ยมครับ
สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับคลิปนี้อยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ เมื่อสักครู่ขบวนรถที่ผ่านไปนะครับก็เป็นรถสินค้า ที่721นะครับ ตอนนี้ก็มีขบวนรถสินค้ามาอีกหนึ่งขบวนนะ เป็นขบวน รถพิเศษสินค้าห่อวัตถุด่วนที่986นะครับ น่าจะล่าช้าเป็นร้อยนะตอนนี้บ่ายโมง31นะครับ เพิ่งจะมาถึงที่บ้านโป่งนะ อีกสักครู่985ก็จะมาแล้วนะ GA นะครับ4528โอ้สินค้านี่เพียบเลย เดี๋ยวคลิปนี้เราชมรถไฟยามบ่ายกันที่สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ น่าจะได้หลายขบวนเลยครับวันนี้โอ้โหมอเตอร์ไซค์เพียบเลย เดี๋ยวจอดรับส่งสินค้าสักครู่นะครับ
ขบวน 986
เรียบร้อยนะครับสินค้าขึ้นลงนะ
ครับ 985 ออกนะครับ
มุ่งหน้ากลับ กรุงเทพนะครับ
ก็จอดกรุงเทพคืนนึง พรุ่งนี้ก็ขับขบวนกลับ นี่ฟีโน่
โอ้โหดูมอเตอร์ไซค์นะโอ้เยอะจริงๆนะ นี่พ่วงยาวกว่ารถโดยสารบางขบวนอีกนะครับเนี่ย
โอ้มอเตอร์ไซค์เพียบเลย
โอ้โหมีแต่มอเตอร์ไซค์อย่างนั้นเลยครับ แค่มอเตอร์ไซค์นี่ก็น่าจะ 3-4 ตู้แล้วนะ
เยี่ยม
โอ้บรรยากาศดีจริงๆครับบ้านโป่งนะลมเย็นด้วย ถ้าเป็นราชบุรีตอนนี้ก็ร้อนตับแตกแล้วครับ นั่งแทบไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวสักครู่เนี่ย985ก็น่าจะมาแล้วครับ ขบวน985นะครับรถพิเศษสินค้าห่อวัตถุด่วน เสียงรางดังมาก่อนเลยนะ เมื่อสักครู่ก็ หลีกกับ986นะครับที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะ985ใช้อัลสตอมนะครับ4129นะสีแจ่มเลยนะ สีแจ่มมาเลยนะครับ แม่ ยังโล่งๆนะเดี๋ยวถึงราชบุรีก็เต็ม <laughs> ราชบุรีของเยอะนะครับ ขึ้นทีโอ้โห แน่นขบวนนะ ส่วนใหญ่ตุ๊กตาจะเยอะนะราชบุรีนะครับ ส่งมาจากโพธารามนะครับ โพธารามดินแดนตุ๊กตานะ น่าจะใช้เวลาขึ้นสินค้าสักครู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ๋อ ถอยไปเอาสินค้าอีกนะ ไม่ตรงคันไม่ตรงตู้นะครับ แม่นึกว่าเสร็จแล้วนะ สินค้ายังไม่หมดนะเยอะนะครับ เรียบร้อยนะครับเดินทางต่อนะ แม่หูนี่อื้อเลยนะครับ เดี๋ยวขบวนหลังตามมานะครับรถเร็วที่171โอ้โหพ่วงยาวจริงครับ7-8 คันเลยนะ
วันนี้ทำขบวนโดย
มาแล้วนะ
รถจาก QSY นะครับ
อุลตร้าแมนนะครับ เข้าโค้งมาอย่างสวยงามเลย
นี้อยู่บริเวณโค้งบ้านโป่งนะครับ
รถเร็วที่171นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลก ช้าอยู่5 นาทีนะครับตอนนี้
สวยงามเลยนะครับ มาถึงบ้านโป่งนะครับช้าอยู่ 5 นาทีนะครับตอน
โอ้โหตู้นี่ มองจากมุมนี้นะรู้เลยครับเอียงมากเลยนะ
นี้สถานีนครปฐมนะตามเวลานะครับ วันนี้ทำขบวนโดย QSY 5224 นะครับ เป็นล็อตที่ 2 นะครับ
224นะครับ โอ้วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะ ใช้ได้นะผู้โดยสารนะครับ โอเคนะครับผู้โดยสารวันนี้นะครับ
รับส่งผู้โดยสาร
ช้าอยู่5 นาทีนะครับ จอดนู่นเลยนะครับชานชาลายกสูงนะ นะครับวันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับได้เจอกับ พี่หนอมนะครับแอดจาก หนองปลาดุก Channel นะครับนี่ครับไม่ได้เจอกันเป็นปีๆเลยนะ วันนี้พี่หนอมก็มาถ่ายรถไฟด้วยนะครับ ครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ